สวัสดีครับ นักรบที่ไหนครับเนี่ย เล่นน้ำอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ Motala จะบอกว่าทะเลสาบที่นี่มันแบบวงสวย อันนี้ของเรา ข้างหลังไม่ใช่บ้านเรานะ เราจะแพนไป แพนไป แพนไปความยาวของชายหาดนู่นเป็นวงกว้าง คนก็กระจายกระจายกันไปมันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยเยอะ อืม หมูก็ไม่ลงน้ำค่ะ เล่นแต่ขอบขอบ อือหือ นี่ก็ยาวไปถึงตรงนู้น ตรงนู้น ก็เล่นกันกระจายกระจาย สนุกสนาน คนมานอนอาบแดดกัน เดี๋ยวขอจุ่ม ขอจุ่มให้ คือน้ำที่นี่ก็จะเย็นมาก ต้องทำใจก่อน ค่อยๆจุ่มทีละน้อยๆ เมื่อกี้ภาวินกว่าจะลงได้ก็พักหนึ่งอะ แต่ภาวินเขาชอบเล่นอยู่ตามขอบๆแค่นั้นแหละ เขาไม่ชอบลงน้ำเยอะ แต่ก็ดีแล้วจะได้ไม่สั่น ต้องใส่หมวก เพราะว่าแดดค่อนข้างจัด ตอนนี้ก็สี่ ประมาณสี่โมงกว่าละ สี่โมงกว่าห้าโมง ยังร้อนอยู่เลย วันนี้เรา <laughs> วันนี้เราเที่ยวทั้งวันเลย ไปเดินในเมือง Motala มา ก็ไปกินบุฟเฟ่ร้านมองโกเลีย แล้วก็ภาวินก็หลับ หลับก็รอเดินเล่นรอภาวินตื่น ตื่นมาแล้วเราก็มาเที่ยวทะเล เอ้ย เที่ยวทะเลสาบ ภาวินลูกทำทรายสะบัดเห็นไหม ใส่เสื้ออะไรน่ะ พุงป่องเลยวันนี้ครับภาวิน เพราะว่าภาวินยังไม่ได้อึ ที่นี่ดูความใส
เวน
ดูความใส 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 ดูความใสของน้ำ
ทำไมแม่แม่เขาบอกไม่เย็นวะตะคริวจะกินขาอยู่
นี่แหละก็คืออุณหภูมิที่ปกติของสวีเดน นี่เรียกว่าร้อนค่ะ ฤดูร้อนของสวีเดนค่ะ มันโชคดีแล้วที่ทุกวันมีแดดออกในช่วงหน้าร้อน อย่าบ่นเยอะ ภาวิน คนเก่ง คนเก่งก็เล่นอยู่แค่นั้นแหละเราอะ ดูพุงดูพุง โอ้โอ้โอ้หน้าคว่ำหน้าคว่ำ <laughs> ดูหน้าเขา อ่ะไปใกล้ๆลูกหน่อยไปใกล้ๆลูกหน่อย ใกล้ๆลูกไปใกล้ๆลูกอือดูขาดูขาเดี๋ยวดูขาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เอาใส่ เอาใส่ใส่ ใส่ โอ้โหนี่นี่นี่เอาใส่เอาใส่โยนใส่นี่เลยใส่โยนใส่เลย นี่เลยใส่เข้าเป้าเลย ก่อนกลับต้องถอดเสื้อถอดเสื้อล้างไงเนี่ย เพราะว่าแกะมาทีไรทรายเต็มทุกทีสาวิน นั่งอยู่เฉยๆทรายก็เข้า ไม่กินนะห้ามกินนะ no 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 นะ no no นะ ไปไหนละเอกก็ลงสิทำไมลงแค่นั้นน่ะ ลงเนี่ยเนี่ยมานั่งอย่างเขาเนี่ยมันก็โอเคเลย ลงครึ่งตัว คุณแม่นะคะส่วนคุณแม่นั้น มีแพรส่วนตัว นั่งรอลูกค่ะ นั่งดูลูกอยู่ตรงนี้ no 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 ถ่ายรูปภาวินหน่อยถ่ายรูปภาวินหน่อย ถ่ายรูปภาวินหน่อย ถ่ายรูปภาวินหน่อย อืม อือหือ นี่มันไอ้นักรบ นักรบที่ไหนเนี่ย อืม ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เลยหมู นู่นรู้สึกว่าไปน่ะประมาณแถวแถวกลางๆตรงนั้นจะมีบ้านพัก เรายังไม่เคยพักที่นี่เลยเดี๋ยวเราต้องไป เซิร์ฟเซิร์ฟดูลาดเราหน่อยวันไหน ไปเช็คอินเทอร์เน็ตดู เพราะว่าอาทิตย์หน้า พ่อเอกของลูกวินนั้นหยุดอีกแล้วหยุดสองอาทิตย์เลย หยุดพักร้อนใช้ให้คุ้ม ใช่ใช่ไหมคะภาวิน โอเค bye bye เฮเดอเฮเดอกันลูกเออเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม